มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการไปพบซากฟอสซิลในยุคดึกดำบรรพ์
อืม ค่ะ
นะฮะอายุประมาณ สองแสน ปีอยู่ที่ถ้ำยายรวกจังหวัดกระบี่นะครับข้อมูลส่วนนี้มาจากทางเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรณีวิทยาพร้อมกับนักวิชาการคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็มีสมาชิกชมรมคนรักถ้ำจังหวัดกระบี่พร้อมกับผู้นำชุมชนเข้าไปตรวจสอบซากฟอสซิลเป็นฟันแรดยุคดึกดำบรรพ์นะครับซึ่งเป็นฟันกรามขนาดใหญ่ล่าสุดตอนนี้เคลื่อนย้ายออกจากถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนำไปตรวจพิสูจน์แล้วก็หลังจากนี้จะมีการไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าชิ้นส่วนที่พบที่บอกว่าเป็นกระดูกฟันกรามของแรดเนี่ยเป็นแรดชนิดไหนกันแน่ถ้ำนี้ไม่ใช่เป็นถ้ำปิดด้วยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดให้คนเข้าไปชมหลายต่อหลายรอบแต่ก็คนผ่านไปผ่านมา
อืม ค่ะ
ไม่มีใครสังเกตเห็นจากการคาดคะเนอายุที่พบประมาณ แปดหมื่น ถึง สองแสน ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
ค่ะ